สวัสดีครับอยู่กันในเกม Auto Chess นะฮะ
Strangler vines and
โอเคครับ ไอเทมผมยังไม่ได้เลือกเลย ตอนนี้ยังไม่รู้จะเล่นอะไรเลย อ่ะ ได้ยูนิคอร์นครับขึ้น สอง ดาวนะฮะ จากการเปิดผสานวิดแล้วก็ใช้แค่ สอง ตัวมีแพนด้าฮะ Heaven Blue ก็น่าเล่นอยู่นะครับ น่าเล่นอยู่แต่ต้องใช้ดวงจริงๆนะครับ เพราะว่าตัวไม่มีใน pool เลย อ่ะ เดี๋ยวหยิบมาไว้ก่อนฮะ ลองลงไปดูว่าจะออกมาหรือไม่ออก ส่วนไอเทมครับยังไม่ได้เลือกเลยนะฮะ ไอเทมแทงก็จะมีแค่ เอช พี กับ Magic Resistance นะฮะ เป็นผ้าคลุมซึ่งเอาไปต่อได้หลากหลายนะครับ ผมหยิบมาเป็นเลือดก่อนแล้วกัน ซึ่งไปต่ออะไรยังไม่ได้ฮะ อ่ะโอเค เก็บไว้ก่อน รอบนี้ครับ เจอกับ bounty สองดาวนะฮะ โดดมาตียูนิคอร์นเราก็มีตัวที่คล้ายๆกับมอร์ฟิงนะ แต่เป็นสีส้มนะครับ อันนี้ skin มันให้ฟรีมาก็ลองใช้ดูนะ อ่ะ ไปล้วง sniper ครับ ยังฆ่าไม่ได้ฮะ กลับมาซะก่อนครับ มาตี bounty รุมกันแบบนี้ก็น่าจะเก็บไปได้ครับอ่ะ bounty skill โอ้โห หายไปเลยโอเคแลกกันไปนะครับแลกกันไป ไม่น่าติดปัญหาอะไรนะครับ skill ไปหา sniper ชนะไปฮะ
You're under arrest.
One hundred push-ups, one hundred sit-ups, one hundred squats, and a ten.
เอาตัวสามบาทมาแล้วฮะ เอาเวนไนท์อันนี้ถ้าเป็น ใน Dota สอง
I give you my blessing.
นะครับก็จะเป็นตัว แบบค
You will live
ล้ายๆกับ Legion Commander ซึ่งเอามา
and never fall into darkness.
เก็บ stack ได้นะครับ อ่ะ ขึ้นเลเวล ห้า ไปเลยดีกว่า ตอนนี้เปิด Beast มาขั้นหนึ่งครับ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ Whisper Seer นะครับ อันนี้จะคล้ายๆกับ Nature Prophet ซึ่งจะ summon ลูกออกมา Beast นี่ก็ทำให้ทั้งทีมเนี่ยได้ damage นะครับ ก็เดี๋ยวต้นเกมเน้น summon ไปก่อนแพนด้าไม่เรียกนะฮะ อยากเล่นอันนี้ด้วย เอา Avenge Knight เนี่ยที่มันคล้ายๆกับ Legion นะฮะ เอามาเก็บ stack และตัว สาม บาทครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะฮะ แล้วตายไปซะก่อนเรียบร้อยไม่ได้เก็บฮะในรอบนี้ แต่ยังเก็บชนะได้อยู่ครับ ได้ฮิวของยูนิคอร์นและจำนวนลูกเอามาช่วยโจมตีฮะ ชนะไป
Sometimes it's necessary to use some instruments.
รอบนี้ครับ เปิด Cave Clan ได้เหมือนกันนะฮะ Skull Hunter คู่กับ Red Axe Chief ก็จะวนกลับมาที่กำยำ <laughs> อ่ะ ลองดูกัน ลองดูกันนะครับ ผมว่าได้เลือดมามันก็ดีนะฮะและ Avenge Knight ของเรามันก็ยังไม่เก่งด้วยในตอนนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมดู skill นิดหนึ่ง เป็น skill Strike Back นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับ skill passive อะเออ เอาไว้เคาน์เตอร์ แล้วก็เวลาเคาน์เตอร์ดูดเลือดได้นะครับ ถ้าเราชนะและไอ้เจ้าตัวนี้มันยังรอดอยู่บนสนามนะครับ ถึงจะได้ stack นะ ในขั้นหนึ่งดาวเนี่ยมันจะได้เพียง สิบ หน่วยครับ ที่จะเป็น damage นะขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้มันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราแตกนะครับ Avenge Knight เราตาย ต้องพยายามยังไงก็ได้ฮะไม่ให้ตาย ซึ่งปกติก็จะไปคู่กับ Knight นะครับ ที่จะตายยากๆ แต่ตอนนี้ Knight ยังไม่มาอาจจะไปเข้าคู่กับ Cave Clan นะครับ เอาเลือดมาช่วยก่อน ส่วนไอเทมก็เน้นเน้นทางตีเร็ว ลุ้นลุ้น skill counter ครับ เอามาดูดเลือดนะฮะ ตอนนี้จริงๆก็สร้าง Maelstrom ได้อยู่นะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าใส่ให้ดีหรือไม่ดี
Fight violence with violence.
โอ้โหสองดาวอย่างรวดเร็วนะ ครับสวยงาม
I give you my blessing.
แบบนี้ได้ยิงยาวนะฮะอ่ะ โอเคฮะ
You will live
item เขาแนะนำอยู่นะครับ
and never
ก็เวลาตีมีโอกาสที่จะติดสายฟ้านะฮะแล้วก็ได้ตีเร็วขึ้นมาด้วย
darkness.
ซึ่งตอนนี้ก็ได้ stack มานะครับได้ damage มาสิบหน่วยเป็น damage ถาวรนะครับทำยังไงก็ได้ให้ไม่ตายนั่นแหละ อ่ะผมเปิด Cave Clan ขั้นหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็นี่แล้วกันอ่ะ Beast ขั้นหนึ่งได้ damage นะไม่เน้น summon และมี Thunder Spirit นะฮะหรือก็คือ Razor นั่นเองฮะ skill แบบสายฟ้ารอบตัวฮะซึ่งเราจะไปต่อทางเวทก็ได้เพราะว่า Avenge Knight เนี่ยมันจะเป็นภาษามนุษย์นะฮะไปคู่กับเวทได้เหมือนกันแล้วก็มันจะได้ตั๋ว อี เอ็กซ์ พี อ่ะเอาไว้ลงให้เกินเลเวลสิบได้
I'll protect the peace of the Snow Country.
Welcome to the Come with me if you want to live.
โอ้โหตัวสี่บาทมาแล้วนะครับมาอย่างรวดเร็วฮะ Cave Clan ก็มาอีกสองตัวนะฮะโอเคโอเคผมจัดเลยแล้วกันฮะอันนี้
I might be red, shy.
Doom นะครับซึ่งถ้าเราเปิด Beast มันจะหายไปฮะ damage มันหายไปนิดนึง <laughs> เออแต่เปิดดีกว่าได้ Doom มันดีกว่าซึ่งก็ทำ Warrior ได้ขั้นหนึ่งเหมือนกันนะฮะได้ Swordsman มาพอดี รอบนี้ครับเจอกับกอบบินฮะเปิดมาขั้นหนึ่งนะครับมีสองดาวด้านหลังน่าจะเป็นตัวแบบคล้ายๆ Tinker นะยิง missile และแนวหน้าบางไปหน่อยครับตอนนี้ Doom ก็ไป skill ใส่ Flame Wizard แล้วนะครับชนะไป
You're under arrest.
Thunder Spirit ครับขึ้นสองดาวฮะแต่ไม่มีตัวเวททางอื่นเลยนะฮะตัวอื่นเลยก็เดี๋ยวใช้ไปก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะเล่นไม่เล่นซึ่งท่านเน้นทาง Avenge Knight เนี่ยมันจะไม่ต้องเล่นเพราะว่า skill ไม่ได้ทางเวทฮะนอกจากว่าจาก item อ่ะเดี๋ยวดู rate หน่อยครับตัวสามบาทนะก็คือสุ่มได้ตอนนี้เลยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าผมจะเน้นทาง Avenge Knight เนี่ยฮะก็เดี๋ยวอาจจะสุ่มเลยนะครับอาจจะสุ่มเลยดูแป๊บหนึ่งมีคนเล่นไหมเป็นตัวแบบทีม Knight นะฮะ Knight กับมนุษย์ซึ่งดูคร่าวๆแล้วนะครับยังไม่เห็นมีคนเล่นฮะอาจจะสุ่มเจอฮะ
You're under arrest.
I have a bad feeling about this.
รอบนี้ครับมี Werewolf ฮะหยิบมาไว้ก่อนจริงๆเล่นได้เหมือนกันนะฮะได้ Beast ขั้นหนึ่งส่วนตัว Knight ฮะไม่มาเลย
It's just a lamp.
Sometimes it's necessary to use some instruments.
โอเคครับ item ฮะไปต่ออะไรได้บ้างครับมีนี่ฮะ Bonded Chain นะครับอันนี้ได้ regen ฮะ regen ตาม Max เอช พี เลยซึ่งก็น่าสนใจและเดี๋ยวเราเอาไปคู่กับ Cave Clan นะฮะได้ความถึกได้เลือดขึ้นมามันก็น่าจะ regen ได้ค่อนข้างดี Lava Shaman ครับ อันนี้เปิดมาจริงๆได้ขั้นสองแล้วนะฮะครบสี่ตัวแล้วเนี่ยก็จะได้ เอช พี สี่ร้อย หน่วยนะครับแต่ขั้น full เนี่ยได้มากกว่าสี่ร้อยแน่นอนขึ้นอยู่กับว่า เอช พี เราเสียไปเท่าไหร่คราวที่เราเล่นไปแบบ full เหมือนกันแต่ไม่เสียเลือดเลยไม่ได้เห็นความต่างเท่าไหร่เลยนะฮะอ่ะไหนๆทางมันมาแบบนี้แล้วฮะเดี๋ยวผมจัดไปเลยครับตีมตีมแบบ Legion กำยำอ่ะ รอบนี้ครับเจอกับผสาน mage ฮะเป็นผสานเวทเนาะแนวหน้ายังไม่ได้หนามากครับทะลุค่อนข้างง่ายครับไปหาตัว Maiden แล้วฮะแล้วก็มีเป็นไวนอมแมนเซอร์นะ summon งูออกมาชนะไปฮะ
Fight violence with violence.
โอ้โหอย่างแห้งเลยฮะตัวสามบาทไม่ใช่ตัวที่เราต้องการสักตัวครับแต่ก็มี Frost Knight นะครับก็จะเปิดผสาน Knight ได้ขั้นหนึ่งนะยูนิคอร์นผมว่าผมขายทิ้งดีกว่าหมดเวลาแล้วฮะไม่ได้เน้นด้วยวันนี้ก็เอา Werewolf ลงไปตัวหนึ่งครับขาดอีกตัวหนึ่งเราจะเปิด Human ได้ขั้นหนึ่งครับผสานมนุษย์ รอบนี้ครับเจอกับ Glacier ฮะ Troll มันเลยซึ่งก็จะมี Dragon Knight ครับโอ้มาแล้วนะฮะแต่แนวหน้าเหมือนจะไม่หนามากฮะเจาะเข้าได้ง่ายก็ไม่น่าติดปัญหาอะไรนะครับชนะไป
You're under arrest.
โอ้โห Doom มานะครับแล้วก็ Evil Knight อ่า Knight เริ่มจะมาละโอเคครับผมว่าผมอาจจะเล่น Knight คู่กับ Cave Clan ก็ได้นะฮะมันไปคู่กันได้จะไปอะไร full ก็ได้ครับ Cave Clan full หรือ Knight full ก็ได้ซึ่งภาษา Knight เนี่ยมันก็สามารถสร้างโล่ป้องกันความเสียหายให้กับพวก Cave Clan ได้เหมือนกันครับก็เป็นอะไรที่เข้าคู่กันได้อยู่อ่าเงินตอนนี้สามสิบเอ็ดนะครับอ่าอาจจะสุ่มนะ
No one can beat death.
ฮะไม่รอละ Storm Shaman ครับก็เป็น Disruptor นั่นเองนะฮะโอ้โหสี่บาทมารัวๆต้องการหาสามบาทขนาดสุ่มเวลหกอะเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปนี่ก่อนครับใส่เละๆไปก่อนจะดึงตัวแล้วเดี๋ยวเราเก็บเงินครับไว้สุ่มรอบต่อไปฮะรอบนี้ครับเจอกับกรอบบินครับ Alchemist มาแล้วฮะวางพื้นพิษมาแต่เรายังยืนไหวฮะ Legion ก็ยังไม่ตายนะครับ Avenge Knight ชนะไปฮะ
You're under arrest.
Werewolf อีกแล้วฮะ Human ผมจะไม่เปิดแล้วแล้วกันนะฮะแดงทั้งทีมเลยตอนนี้ <laughs> อาจจะนี่แหละ Cave Clan คู่กับ Knight เน้นเน้นเลือดไปกันอีกคลิปหนึ่งนะฮะอ่ะมาแล้วฮะอีกตัวหนึ่ง
I'm gonna chop you up
โอ้โหไม่มีตัวขึ้นดาว
and cook you for dinner.
เลยอย่างน้อยเอา Cave Clan ขึ้นไปหน่อยก็ได้ <laughs> โคตรล็อกช่องเลยอ่ะมี Argel Knight นะครับอันนี้ก็อ่าอารมณ์ประมาณ Omni Knight นะเป็น heal ที่มี damage รอบตัวนะครับอ่ะไม่เจอนี่ได้ Dragon Knight ไหม <laughs> เปิดไอ้นี่ได้นะฮะ Human แต่ช่องตอนนี้เริ่มไม่พอนะฮะตัวไม่ส่งดาวเต็มไปหมดเลย Doom มาก็เต็มไปหมดเอา Doom ไว้ไหมเนี่ย Lava Shaman ก็อยากได้ครับผมยอมทิ้ง Doom ดีกว่าเราจะเล่นผสานนะครับวันนี้เลือก full สักอย่างครับไม่ Cave Clan full ก็ Knight full ในสนามครับตอนนี้ไม่ติดปัญหาอะไรนะฮะเก็บ stack มาได้ร้อยสิบห้าแล้วว้าวสองดาวนี้ได้รอบละสิบห้าหน่วยนะครับ
Fight violence with violence.
โอ้โห ตัวมาไม่ตรงเลยครับ รอขึ้นสองดาวบานเบอะเลย Cave Clan นี่ก็แบบไม่มาเลย <laughs> เออ เคลียร์ไปได้หน่อยนึงครับ ได้ Avenge Knight มาตัวหนึ่งเลยก็ไม่มี
Live by the sword,
ช่องแล้วตอนนี้ต้องขายครับ
kill by the sword.
ต้องเลือกแล้วฮะผมขาย Red Active แล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยหาที่หลังตัวหนึ่งบาท Warrior ตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดนะฮะ ขายไป
I'm gonna chop you up.
อ่า Skull Hunter ครับ เคลียร์ช่องไปได้อีกนิดหนึ่ง ไป ไปแทนนี่ฮะ Red Active
Fight violence with violence.
โอเคฮะ ไอเทมที่สำคัญตอนนี้ก็น่าจะเป็น Phase Robe เนี่ยนะครับ ก็คือกันเวท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ สี่วินาที เรียกได้ว่า carry ต้องมีนะครับ carry ต้องมีเลย Red Active
This war song needs more hell screams.
อ่ะ ผมใส่ เทมเลยแล้วกันฮะ แล้วก็คาถาเวทคาถาเวทอันนี้อ่าเดี๋ยวให้จักก็ได้ฮะ จัก skill เป็นเวทนะฮะ จะให้ Disruptor ข้างหลังก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ใช้จะไม่ได้แรงนะฮะ <laughs> mana เริ่มต้นไม่มีกว่าจะ skill ออกนานอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเลือกสักอย่างหนึ่งฮะก็ตอนนี้ไปเป็นสี่ Cave Clan ก่อนแล้วกันนะมันจะได้ Shaman มาขั้นหนึ่ง รอบนี้ครับเจอกับเอลฟ์นะฮะมี Assassin โดดมานิดหน่อยเนี่ยครับไม่ได้ใช้ไงฮะ skill Disruptor ให้จักยังพอได้ใช้มั้งฮะได้หมุนบ้างสองดาวแล้วด้วยฮะก็ถึกขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ไม่ติดปัญหาอะไรในรอบนี้ครับชนะไปฮะได้เก็บ stack ยาวๆ
You're under arrest.
Dragon Knight โอ้โห ไม่มีช่องแล้ว <laughs> Red Active ขายไปก่อนเลยนะฮะ ยังไงตอนนี้ก็น่าจะแค่สี่นะครับแค่สี่ไปก่อน ซึ่งจริงๆในตอนนี้เปิดมนุษย์ได้นะเปิด Human ได้อยู่นะ แต่ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ผมเน้นเก็บ stack แล้วกันนะฮะ เพราะว่าถ้าเราเปิดเราจะเสีย Cave Clan ไปขั้นหนึ่งครับ เลือดจะหายไปฮะ Lava Shaman ครับขึ้นมา
I've one husband, two kids, and plenty of hammers.
สองดาวฮะ Swordsman มาอีกหนึ่งตัว Argel Knight ก็มาครับ
Live by the sword,
ต้องเลือก แล้ว
kill by the sword.
ว่าจะทำแค่ Dragon Knight ฮะดูดูละช่องมันไม่พอต้องทำตัวสามดาว Avenge Knight ครับแล้วก็ Swordsman มันก็ใกล้จะสามดาวแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งจักสามดาวก็ดีส่วนในสนามฮะตอนนี้ไม่ติดปัญหาอะไรฮะยาวไป
You're under arrest.
โอเคฮะ Lightblade Knight อันนั้นก็คือลูน่านะฮะน่าจะไม่ได้เล่นเพราะว่าตอนนี้ลง Knight ได้แค่ตัวเดียวครับอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น Dragon Knight เท่านั้นนะโอ้โห Storm Shaman มาโอเค Argel Knight ขาย
Feeling worn out?
จริงๆคนเล่น
Try electrotherapy.
Avenge Knight ไม่ค่อยมีนะแต่สุ่มไม่ค่อยเจอเหมือนกันเจอแต่ตัวสี่บาท <laughs> มาบ่อยมากเลยอ่ะ Lava Shaman ครับจะขึ้นสามไหมคิดว่ามีประโยชน์นะฮะ skill ค่อนข้างกว้างฮะได้ใบอยู่
Earth is shaking, lava is howling.
Evil Knight ฮะสอง ดาวอ่ะใช้ไปก่อนนะครับ Lava Shaman อีก
You cannot kill a person who's already dead.
ตัวหนึ่ง ไม่มีช่องว่ะ อืมจริงๆไม่น่าเอาขึ้นสองดาวนะเอา Dragon Knight ไปแทนดีกว่าจะได้จะได้ได้ช่องมาช่องหนึ่งนะครับอ่ะโอเคไหนๆขึ้นไปแล้วก็ใช้ไปก่อนนะลงทุนไปแล้วฮะรอบนี้ครับเจอกับ Mage ฮะอันนี้ก็ใช้เป็น Avenge Knight เหมือนกันฮะได้เปิดผสานมนุษย์แต่ยังหนึ่งดาวนะครับก็ไม่ได้มีคนเล่นแบบสองดาวแย่งเท่าไหร่นะ
Fight violence with violence.
มาอีกตัวฮะ Evil Knight โอ้ข้ามไปนะครับ เดี๋ยวน่าจะขายทิ้งแล้วใส่ Dragon Knight ไปแทนโอ้แย่ครับมาอีกแล้วครับอยากได้ Avenge Knight หรือจะไปนี่ดีวะ Shaman Shaman สี่ ไม่เอาอ่ะผมเก็บ stack ไว้ตั้งเยอะอ่ะถ้าสามดาวได้ผมว่าน่าจะเก่งนะน่าจะแบกได้แม้ว่าเวลเราจะตามนะครับอ่ะ Swordsman ครับสองดาวสองตัวนะฮะแล้วก็มาอีกตัว Skull Hunter ไม่มีช่องครับอืมข้ามไป Red Achieve ข้ามไป Evil Knight ข้ามไป โอ้โห มา Swordsman และก็ตัว สี่ บาท Cape Prodigy นะฮะ ก็จะเป็น chain skill ชุบชีวิตเพื่อนนะฮะ อ่ะ Evil Knight ครับ ได้ใช้รอบเดียวฮะ <laughs> ขายไปมันไม่มีช่อง เราจะเปิด Knight สักขั้นหนึ่งนะครับ อย่างน้อยขั้นหนึ่งเพื่อให้มันได้เกราะมากันตายนิดหนึ่งเพื่อจะติดเพื่อจะติด อ่ะ รอบนี้ฮะเจอกับ Warrior แต่หนึ่งดาวล้วนๆนะครับ ไม่น่าติดปัญหาอะไรนะฮะ แล้วดูวง Lava Shaman ครับโคตรกว้างนะ มันก็คืออารมณ์ประมาณแบบ Bloodseeker นะฮะ วางวงแล้วก็ใบก็เรียบร้อยครับ ชนะไปฮะ
Fight violence with violence.
คนเล่นจริงๆก็ไม่ได้เยอะนะฮะ Lava Shaman มาอีกตัวครับ ไม่มีช่องแล้วฮะ นอกจากว่าจะสุ่ม
I've one husband, two kids, and plenty of hammers.
Skull Hunter อันนี้ขอข้ามไปแล้วกันครับ ช่องไม่มีช่องไม่มีอ่าสองดาวสองตัวสักที
Prince Charming. I'm a horseman in black.
ดูคนเล่นแล้วนะครับ ก็มีบ้างนะ แต่มันไม่ได้มีแบบสองดาวฮะ มีอยู่สองทีมนะครับ เป็นตัวหนึ่งดาวทั้งนั้น โอเคฮะ ไอเทมมีให้เลือกมาประมาณนี้นะครับ ดูดูและไม่ได้ไปทางกายภาพเลย จริงๆ random ใหม่ก็ได้นะ แต่ไม่เป็นไร เราทำของเวทให้จักก็ได้ฮะหรือ Swordsman ของเรานะครับ ซึ่งจะสามดาวและก็น่าสนใจ สร้างเป็น Pulse Staff ได้นะครับ ได้ damage เพิ่มเติมฮะ ส่วนอีกอันนึงก็เป็นคาถา Hex นะฮะ ได้ damage เหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้เป็น pure damage เหมือน Pulse Staff นะครับ ก็น่าสนใจหมดเลยฮะ น่าสนใจหมดเลยอ่ะ ได้ สี่ บาทมา โอเค มาหา
I'm not a hero,
สาม บาทได้สี่
but I can bring heroes back.
บาทเต็มไปหมดแล้วก็ Storm Shaman ให้สองดาวโอเคครับ ได้เคลียร์ช่องไปนิดหนึ่ง งั้นผมเลือกเป็น Pulse Staff แล้วกันฮะ ได้ damage เพิ่มเติมมา เวลา skill นะครับ ก็จะได้ pure damage มาอีก สองร้อยหน่วยนะ อ่ะ แปะไปฮะ แต่ cooldown Swordsman ที่ สิบสาม วิเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ น่าจะ skill ได้แค่ทีสองที Pulse Staff อาจจะใช้งานได้ไม่เต็มที่นะฮะ
Fight violence with violence.
โอ้โห Dragon Knight สองดาวแล้ว Avenge Knight ของเราโอ้ยค่อยมาเลยแล้วก็โอ้โห เชนนะครับสองดาวเช่นกันอ่ะไปแทน Skull Hunter หรือ Beastmaster Lava Shaman ครับดึงมาไว้ก่อนนะฮะเผื่อจักขึ้นสามดาวเราก็จะมีช่องขึ้นมา Skull Hunter ฮะ Lava Shaman อีกแล้วฮะ Dragon Knight ก็มาแม่สุ่มหาสามบาทสี่บาทนี่มาเต็มเลยจริงๆนะครับอ่ะ Skull Hunter ผมไว้แค่สองดาวแล้วกัน รอบนี้ครับเจอกับกลาซีฮะมีเป็น Knight สองดาวแล้วเหมือนกันฮะ Dragon Knight Lava Shaman เราวางวงใบไปแต่ไม่ทันครับ Dragon Knight เปลี่ยนร่างไปซะก่อนนะแล้วดูเหมือนว่าแนวหน้าเราจะหายไปเยอะแล้วครับรอบนี้มีลุ้นแพ้อยู่นะจำนวนตัวห่างกันถึงสองตัวแต่ damage ของ Avenge Knight ตอนนี้ก็ไม่ธรรมดาเก็บไปได้พอสมควรเหมือนกันครับไม่ติดปัญหาอะไรเฉยเลยฮะชนะไป
You're under arrest.
สามดาวเรียบร้อยครับ Juggernaut หรือ Swordman ของเรา cooldown skill ก็ลดมาแค่หนึ่งวินะ <laughs> เออไม่เยอะเลยต้องหา item ลด cooldown อ่ะก็อยากให้ Pulse Staff ทำงานได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะฮะอ่ะ Avenge Knight ไปไหนเนี่ยจะได้ลงเลเวลตามเขาสักทีครับอันนี้เลเวลเราเริ่มตามแล้วนะฮะพยายามหยิบตัวสามบาทมาก็สุ่มไม่เจอเหมือนกันและตอนนี้ผมเวลหกคนเดียวนะฮะคนอื่นไปแปดหมดแล้ว ดูคนเล่นก็ไม่เยอะนะฮะไม่สองดาวด้วยที่เล่นกันนะครับแต่มันสุ่มไม่เจอจริงๆเกลือจัดเลยฮะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับ Assassin ครับมีเอล Disruptor เราแตกครับโดนล้วงหนักเลยฮะแต่ไม่ติดปัญหาอะไรครับจำนวนตัวน้อยกว่าแต่เราแบบคุณภาพ
I'll protect the peace of the Snow Country.
โอ้ยไม่สามดาวที <laughs> คุณภาพจะแย่เอาเลย รอบนี้ครับเจอกับ mage มนุษย์นะฮะอันนี้ก็ใช้ Avenge Knight เหมือนกันแต่หนึ่งดาวก็เจาะเข้าไปง่ายได้นะครับมีลีน่าฮะหรือเฟรมวิสาที่เป็นตัวแบกครับไม่ติดปัญหาอะไรฮะ เก็บไปเลยจบไปเลย
You're under arrest.
ได้ตัวเข้าพูมาหน่อยจะสุ่มเจอไหม <laughs> อ่ะผมทำ item นี่ดีกว่า Blade Blazer นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสะท้อนนะที่เราเคยใช้กันซึ่งค่อนข้างเหมาะกับทีมที่ว่าเลือดเยอะๆนะฮะจะได้สะท้อนได้เยอะๆนานๆอ่ะจัดไปนะครับจัดไปให้กับจักเลยกันนะจักตอนนี้สามดาวฮะได้เลือดค่อนข้างเยอะกว่านิดหน่อยก็ใช้ไปก่อนนะครับอ่ะดึงสามบาทตัวอื่นมาแล้วก็เจอสามบาทที่เราต้องการสักทีขาดอีกสองตัว
Prince Charming, I'm a horseman in black.
โอเคครับ item ฮะเมื่อกี้ยังไม่ได้สร้างครับโอ้อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวมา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 ผมว่าต้องเจอบ้างครับมีงบยี่สิบบาทมันต้องเจอบ้าง
I give you my blessing.
แล้ว
You will live and never fall into darkness.
ไม่มีว่ะเอ้ยอีกตัวเดียวเองไม่มาเลยเหรอโอ้โห Lava Shaman
I call for the beast of love at the heart of Whirlpool.
โอเค ฮะ ไว้ลุ้นรอบต่อไปก็ได้ฮะตังหมดแล้วอ่ะมาลองดู item ครับ Eternity อันนี้ลด damage นะครับผมว่าไปนี่ดีกว่า Barbaric Cuirass นะครับอันนี้คล้ายๆกับเกราะกระดูกใน Dota สองฮะก็คือได้ความเร็วได้ลดเกราะศัตรูนะครับแล้วก็เพิ่มเกราะป้องกันให้กับทีมรวมทั้งมันเพิ่ม Attack Speed ด้วยนะฮะก็ในระยะสองช่องอ่าน่าจะคุ้มอยู่นะครับ Legion เราต้องการของแบบนี้แหละความเร็วเจาะเกราะจัดไปให้แล้วก็แนะนำให้ Legion ด้วยนะครับอ่ะจัดไปครับเดี๋ยวให้ตัว Legion ฮะหรือ Avenge Knight นะครับ รอบนี้เจอกับกลาเซียฮะมีเป็น Knight ครับก็ Knight โทนั่นแหละมี Dragon Knight สองดาวครับก็ไม่ได้เน้นทาง Avenge Knight เหมือนเรานะฮะแต่ก็ไม่เจอ <laughs> Lava Shaman ครับวางวงไปไม่สวยเท่าไหร่แต่ได้ Disruptor ฮะสวยงามฮะชนะไป
Fight violence with violence.
มาครับสามดาวไหมสิบเอ็ดบาท เฮ้ยเวลเจ็ดแล้วนี่หว่าไปฮะ rate ยังเท่าเดิมนะครับเวลหกกับเวลเจ็ดเท่ากันแต่ผมสุ่มเวลหกเพราะว่าสุ่มก่อนเจอก่อนครับแล้วก็ไม่เจอ โอเคงั้นก็ไม่รีบแล้วกันนะฮะไหนๆเวลเจ็ดแล้วก็เก็บตังค์สิบบาทไว้สุ่มรอบหน้าแล้วกันจะได้มีงบสุ่มหน่อยได้ดอกเบี้ยสักบาทหนึ่งฮะรอบนี้ และก็เจอกับเอลครับ Assassin รับเละอยู่คนเดียวฮะ Disruptor ทางขวามือฮะวางวงใบไปก่อนตายเดี๋ยวมีนี่ฮะ Chain ครับ Chain ชุบใหม่ครั้งหนึ่งฮะ Disruptor กลับคืนมาอ่าชนะไปฮะ
Sometimes it's necessary to use some instruments.
ยี่สิบเอ็ดบาทจะเจอไม่เจอมาลองดูกันครับ Lava Shaman มาจะสามดาวเลยเหมือนกันฮะ
I've one husband, two kids, and plenty of hammers.
Lava Shaman อะไรจะสาม ก่อน <laughs> Skull Hunter ไม่มีช่องนะฮะมีแอคขายได้งั้นก็ขายไปนะครับเดี๋ยวค่อยหาใหม่เผื่ออาจจะไม่เล่นก็ได้ฮะมันมีตัวเคปแคนห้าบาทอยู่เราข้ามแอคไปเลย อ่ะ Skull Hunter ฮะสองดาวสองตัวกับ Lava Shaman รอขึ้น สาม ดาวเลยครับ
I call for the beast of love at the heart of Whirlpool.
เออ ตังหมดแล้วเนี่ย รอบนี้ครับก็เจอกับ Assassin เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวขออัปเดต damage หน่อยฮะ damage ตอนนี้เก็บ stack สามร้อยยี่สิบห้าฮะโคตรเยอะเลยครับถ้ากับว่าตอนนี้ฟาดทีก็สี่ร้อยกว่าแล้วแบบนี้จะให้ผมทิ้งไปได้ยังไงครับผมว่าต้องทำสามดาวใช่ ไหม
Sometimes it's necessary to use some instruments.
<laughs> โอเคฮะชนะไป เออ เป็นไงล่ะ Lava Shaman ถ้าสามดาว ตัวอยากสามไม่สามสักทีฮะ ตัวไม่ได้ตั้งใจสามขึ้นเต็มไปหมด อ่ะ โอ้ อัปเกรดคาถาได้ครับ เป็น Origin One damage จะแรงมากขึ้นนะครับ โอ้อ้าวมีแตกไปอีกหนึ่งทีม ตอนนี้สี่ทีมสุดท้ายแล้วนะฮะ โอเค ก็ยังคงเป็น Origin One เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นของขั้นสุดก็จะได้ damage เพิ่มเติมอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตาม Max เอช พี ด้วยนะ โอเคเลยฮะ จัดไป อัปเกรดไป แล้วก็ยังคงเหลือไอเทมสะท้อน เอ้าผมยังไม่ได้สร้างนี่นะ ก่อนหน้านี้เก็บไอเทมไว้ครับ ไปสร้างอย่างอื่นไปซะก่อนนะ น่าจะเป็นเกราะกระดูกอะเลยยังไม่ได้ทำสะท้อนนะฮะ พอดีเป็นรอบ creep พอดีได้ไอเทมเพิ่มเติมมา อ่ะ จัดไป อันนี้ได้สร้างจริงๆแหละ ให้จักไปก่อนครับ ก็จะเหลือสร้อยฮะ เอาไว้กันสถานะผิดปกติได้ครับ ก็ให้ตัว carry ไป โอเค ไอเทมหมดแล้ว พร้อมกับบทเวลาแล้วฮะ งั้นเดี๋ยวเราสุ่มในรอบต่อไปนะครับ เก็บตังค์สิบสองบาท ก็ขึ้นเป็นเวลเก้ากันหมดแล้วฮะ รอบนี้เจอกับ Warrior ฮะ Lava Shaman ตอนนี้สามดาววงโคตรกว้างเลย <laughs> เกือบจะทั้งสนามครับ น่าทำเป็นตัวแบกอยู่เหมือนกันฮะ แต่วันนี้เราเน้น Legion ครับ ก็จะเน้นไปทาง Avenge Knight นะฮะ แม้ว่าสองดาวตอนนี้ก็ยัง top damage อยู่ครับ
Fight violence with violence.
โอเคครับ รอบ creep นะฮะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมพักอีกสัก รอบนึงแล้วกันจะได้
Be free as the wind, my friend.
มีตังค์สุ่มได้เยอะหน่อย อ่ะ เก็บตังค์ยี่สิบสองนะฮะ ได้ดอกเบี้ยสองบาท โอเคครับ ไอเทมฮะ อัปเกรดได้ก็นี่เลย Act of Fury ฮะ หรือว่าไอเทมตีกระจายนะครับ ขวานตีกระจายครับ Battle Fury ใน Dota สองนั่นเองครับ โอเค จัดไปฮะ มีเงิน สามสิบสอง ครับ มาลองสุ่มกันดูว่าจะเจอสามดาวไหมอ่ะ ดึงสามบาทตัวอื่นมา จะได้เจอสามบาทที่เราต้องการแล้วก็เรียบร้ อย
I give you my blessing.
โอ้กว่าจะขึ้นสามดาวนะครับ
You will live and never fall into darkness.
ห่างกันสองเลเวลฮะตอนนี้ก็เก็บเงินลงเวลตามอย่างเดียวแล้วฮะตอนนี้ ส่วน damage ที่ขึ้นมาแต่ละรอบฮะจะขึ้นจาก สิบห้า เป็น ยี่สิบห้า เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย base อยู่ที่ สามร้อย ยังไม่รวมที่เก็บมาตั้งแต่ต้นเกมนะ สามร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเท่ากับว่าเราจะฟาดที หกร้อยเจ็ดสิบ เลย และมีไอเทมกระจาย damage ด้วยนะฮะมาลองดูกันครับ นี่ครับ ตีกระจายแบบ โอ้โห วงเป็นวง เป็นวง กระจายแบบระยะสองช่องเลยนะฮะเรียบร้อยครับ ฟาดที หกร้อยเจ็ดสิบ ฮะ
I'll protect the peace of the Snow Country.
ดูทรงและได้เล่น full กำยำแต่แบบเลือดไม่เสียอีกแล้ว อ่ะไปอีกหนึ่งทีมฮะสามทีมสุดท้ายแล้วนะครับ โอเคสร้างไอเทมอะไรได้บ้าง ไม่มีฮะ มีแต่ชิ้นส่วนไอเทม เจอกับ Warrior ฮะ มาครับฟาดทีฮะ โอ้โห แล้วตีเร็วด้วยฮะ กระจายทีสองช่องก็ถือว่าโคตรกว้างเลย ปกติคือจะกระจายช่องเดียวนะ ถ้าเป็น Battle Fury ใน Dota สอง อันนี้ก็คือสองช่องเลย รอบตัว
Sometimes it's necessary to use some instruments.
ไม่น่าแพ้ดูแล้วอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนไอเทมกันนิดหนึ่งครับไอเทมอันนี้มัน combo กันได้นะฮะระหว่างไอเทมเด้งเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับกับไอเทมสะท้อนนะฮะจะได้มีการเด้งเลือดมาสะท้อนคืนไป เดี๋ยวปิด job เลยแล้วกันนะครับไปที่เวลแปดผมว่าจะทำกำยำให้ full ฮะหรือ Cape Clan นั่นเองครับจบด้วยภาษาสวยๆด้วยหก Cape Clan ที่ไม่ได้ต่างจากขั้นสอง <laughs> เอ้ยไม่เจอเออเจอ Strength Egg นะครับ ไอ โอ อาจจะเก็บไว้ใช้กับไอ้นี่ฮะ Skull Hunter ครับโคตรไม่คุ้มฮะแต่ตอนนี้มันจะจบเกมแล้วก็เล่นเล่นขำๆไปคิดว่าไม่น่าจะแพ้นะฮะและขั้นสองกับขั้น full ปกติมันจะมีเลือดต่างกันตรงที่ว่า damage ที่เราโดนครับยิ่งเลือดเราเหลือน้อยเท่าไหร่เราจะได้เลือดมากขึ้นเท่านั้นนะแต่ตอนนี้คือเราไม่เสียเลย
Sometimes it's necessary to use some instruments.
อ่ะยังไม่จบครับได้อีกรอบหนึ่ง <laughs> โอเคฮะได้ไอเทมเพิ่มเติมมาด้วยเนี่ยได้ Ice Plate Belt นะครับได้โซโลการโจมตีของศัตรู เหลือเม็ดเลือดอันหนึ่งฮะจัดไปไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่ไปขำๆให้จักไป โอเคเดี๋ยวมาหา Cape Clan ตัวสุดท้ายกันนะฮะ Cape Clan ตัว สุดท้ายของเราจบด้วยภาษาสวยๆเฉยๆไม่มีอะไรพิเศษเลย
Bring this to my bodyguards outside. I'm not hungry.
หรือว่า Skull Hunter ก็ได้ครับนี่ไงขาดอีกหนึ่งตัวนะครับจะได้ขึ้นสามดาว
It's a pity to throw it away.
Hunter or hunted, your choice.
หมดแล้วครับตังค์อ่ะเดี๋ยวขอขายตัวเล่นครับคิดว่าไม่น่าแพ้ฮะอ่ะเจอแล้วฮะ Red Axe Chief อ่ะแปะไปเป็น full Cape Clan แล้วนะครับแลกกับ Dragon Knight เอาจริงๆมันมี Bat Rider อ่ะเออผมลืมเลยแปะฝากไว้ก่อนจนลืมไปเลยฮะอ่ะลองดูครับแพ้หรือชนะถ้าแพ้ก็จะได้เห็นว่าเลือดขึ้นมาเท่าไหร่แล้วรอบสุดท้ายที่เราเจอก็เป็นทีม Warrior นะครับโอ้มีเมดูซ่าฮะมาช่วยแข็งแต่ดูทรงแล้วน่าจะสู้ได้อยู่ครับ damage ของ Legion ตอนนี้ฮะจบที่เจ็ดสี่ห้านะฮะเก็บ stack ทั้งหมดสี่สี่ห้าฮะอ่ะสี่เจ็ดศูนย์ไป โอเคฮะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่กำยำแต่ไม่กำยำอีกแล้วฮะแต่วันนี้อยู่กันกับ Legion Commander อ้าวไม่ใช่ Avenge Knight นะครับคราวที่แล้วเราทำเป็น Alchemist นะหรือ Venomancer ในเกมนี้นะคราวนี้เป็น Avenge Knight
I give you my blessing.
เล่น full ทีไรไม่ เคยเสียเลือดเลยแย่จัดเลย
You will live and never fall into darkness.
แบบนี้ไม่ต้องทำ full ก็ได้นะฮะอ่ะโอเควันนี้ไว้เพียงเท่านี้ฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Auto Chess ฮะสวัสดีครับ
The footprints are still fresh.